กูเป็นผู้พิทักษ์เว้ยกูจะให้โลกกับมึงแล้วมึงจะไม่มีวันตายโอเคปะ
จริงเหรอวะจริงปะถ้ามึงเป็นจริงกูจะยอมร่วมมือกับมึงทุกอย่าง
เนี่ยกูจะใส่ให้มึงเนี่ย
อนันตปัจชยเยปาติ
เออมึงไม่มีวันตายแล้วกูใส่พระคุ้มครองให้มึงแล้วมึงต้องมึง กูจะให้โลกกับมึงแล้วมึงจะไม่มีวันตาย โลเฮียเลย
ทำไมมันพูดกัน
โลเฮียเลยเนี่ยโล ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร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 ไอ้จอยเคอร์รอจอยเคอร์รอไอ้จอยเคอร์
คือพี่หลุดแบบ ระหว่างเกมอ่ะ
ผู้พิทักษ์ทำอะไรได้วะอ๋อกูใส่เกาะให้ได้นี่หว่าเฮ้ยไอ้ไม้
ว่ายังไง
มึงรู้ไหมว่ากูตานี้เป็นคนที่มีความสามารถมาก
แค่มึงชวนคุยประโยคแรกกูรู้เลยว่ามึงเป็นแต่มึงไม่ทำอะไรกูได้หรือเปล่าถ้ามึงเป็นจริงกูจะยอมร่วมมือกับมึงทุกอย่าง
กูไม่ได้เป็นแต่กูมีความสามารถถ้ามึงอยู่กับกูอ่ะมึงจะไม่มีวันตายเว้ย
มึงสัญญาได้หรือเปล่าหรือกูอมไข่ให้
มาได้ก้มหัวด้วยก้มหัวยกหัวหน่อยยกหัว โอ้โหโอเคกูจะบอกความลับของกูให้มึงฟังแค่คนเดียวตรงแถวนี้มีคนปะวะ
มองหน้าหาพ่อ
กูเป็นผู้พิทักษ์เว้ยกูจะให้โลกกับมึงแล้วมึงจะไม่มีวันตายโอเคปะ
จริงเหรอวะจริงปะ
มันต้องอยู่กับกูตลอดไปนะเว้ยแล้วเราจะรอดกันสองคนโอเคนะกูใส่เกราะให้มึงนะแต่มึงต้องอยู่กับกูนะ อยู่กับกูก็เฮียเลยสัตว์โดนบัฟ <laughs> ใจร้ายอยู่ไหนประกาศถึงคนที่ไข่ผมเมื่อกี้มาที่ห้องโคศกด่วนประกาศเรามีพันธสัญญาต่อกันมาปกป้องกูด้วยที่ห้องประกาศ กูไม่ตาย กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายประกาศช่วยกูด้วยกูยังไม่ตาย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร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 ไอ้จอยเคอร์รอจอยเคอร์รอไอ้จอยเคอร์
ไอ้โดนเนี่ย
เชี่ยกูรอดมาได้ไงวะ
คลิปบอทรายงานว่าใจร้าวเป็นเบต้า แบบเดียวกับฆาตกรนะระวังด้วยอยากรู้ดู
แปลว่าอะไรวะพี่
เฮ้ยแต่ใจร้าวมันโดนไอ้นี่นะเว้ย
โดนกินนะ
กิน
ใช่แต่อาจจะแกล้งมันพวกเดียวกันก็ได้
ไอ้ไม้มันถึงกับคุกเข่าขอดูดบวบฆาตกรเลยนะ
ไอ้ไม้มึงมานี่ดิไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงอยู่กับกูมึงจะไม่ตายอ่ะมึงเข้าใจไหมเนี่ย
กูสลับที่ไอ้เชี่ย
เนี่ยกูจะใส่ให้มึงเนี่ย
อนันตปัจชยเยปาติเต
มึงไม่มีวันตายแล้วกูใส่พระคุ้มครองให้มึงแล้วแต่มึงต้องอยู่กับกูนะเพราะว่าแอเรียมันต้องอยู่ใกล้กันเว้ยถึงจะไม่ตาย
ก็คือตอนนี้มึงใส่โล่ให้กูใช่ป่ะ
ใช่มึงฟังกูนะถ้าผีมามึงไปยืนข้างหน้ากูอ่ะมึงจะไม่ตาย
ผมได้ยิน dying message ครับคำซีบอกว่าพี่จอยเป็นพี่จอยเป็นครับผม
กูติ่งหนึ่งกูติ่งหนึ่งละกูติ่งหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็น
เชื่อไหมหายอีกแล้วเริ่มเฟดใหม่ทีไรหายทุกรอบเลยสัส อะไรวะพี่อังมีข้อมูลอะไรบ้างเสียงไข่มันชุบ อะไรวะอะไรวะ อยู่ไหนวะ ไอ้ไม้
ใครขังอ่ะใครขังใครขังอ่ะ
ดูผมเข้าไปทำแล้วผมก็โดนขัง
โอ้ยควาย
เฮ้ยมันนี่ไม่ได้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
เป็นจะเป็นจะเป็นจะเป็นนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
ไอ้ไม้มีแกนวับ ไอ้ไม้ไม้ไม้มึงอยู่กูดิไปไหนอ่ะ
อันนี้มึงใส่โล่กูยังมึงใส่โล่กูยัง
ยังไม่ได้ใส่มันเปลี่ยนเฟสแล้วมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างๆมึงเนี่ย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะโม มึงต้องมึง กูจะให้โลกกับมึงแล้วมึงจะไม่มีวันตาย
ไอ้กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
โลเหี้ยเลย
จอจอยเดี๋ยวนี้
แย่แล้วไอ้สัตว์โอ๊ย
ผมไปจอยไม่ใช่ผมไป
จะให้โลกกับมึงแล้วมึงจะไม่มีวันตาย
กูว่าจอจอยลำตั้นแล้วปะเนี่ยทำไมมันพูด
มึงก็ไม่มีวันตายกูจะให้โลกกับมึงแล้วมึงจะไม่มีวันตายกูก็เลยจะเฮ้ยกูใส่โลมึงแล้วมึงจะไม่มีวันตายโลเหี้ยเลยเนี่ยโลปอ กูใส่แล้วไม่ใช่เหรอโลเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้าเฮ้ยตัวปลอมจอจอยตัวปลอม
อะไร
ไม่เมื่อกี้ผมยิงจอจอยลูกไปแล้วอ่ะแล้วจอจอยหายไปไหนอ่ะ
โดนหมดทิ้งไปแล้วมั้ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยไอ้แรมมึงมาติดไอ้นี่กูทำไมเนี่ยกูว่าแรมตันเป็นอีกคนหนึ่ง
ใครน่าสงสัยผมติดแทะคิ้วแล้ว
น่าสงสัยอะไรผมอะเป็นคนบริสุทธิ์เมื่อกี้อะกูใส่โล่ให้ใจร้าวไอ้เหี้ยทำไมโล่มันแตกเหรอวะใจร้าวมันโดนกับเหมือบได้ไงวะโล่ปลอมไอ้เหี้ยไปหากุญแจออก
ทำเคสทำเคสนี้ได้ทำเคสนี้ดินี่ดิ
มา มืดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
กูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงปลอดภัย
มานี่มานี่มานี่
มึงมีกล้องปะ
กูมีแฟลชกูมีแฟลช
กูมีแต่ปืน
โอ้ยวีมันทำอะไรได้ปืนน่ะ
อย่าหนีนะอย่าทิ้งกูนะ
เออทิ้งอะไรมีแฟลช
เนี่ยเห็นปะ ชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้ว
พี่อังวะเนี่ยพี่อังเป็นพี่อังเป็น
แรมอย่าโยนแรม
ผีเหลือคนเดียวแล้วตอนเนี้ยไม่
แรมอยู่ในคุกเมื่อกี้แรมอยู่ในคุกว่ะ
แรมอยู่กับผมต้องหาแรมตันแล้วแรมตันบริสุทธิ์ใจนะทุกคนตลกฉากไอ้ไหมกูใส่โล่แล้วมึงจะไม่มีวันตาย ไอ้โคตรขำขำปนสะใจไอ้แรมตันอยู่ไหนวะแรมตัน หาใครไม่เจอเลย ซื้อกุญแจได้เหรอวะค่าสติต่ำ ค่าสติต่ำอีกแค่นานจังวะ มันกลางคืนมันนานจังอะ ไอ้เหี้ยกลางคืนมันนานจัง เฮ้ย ชัดแล้วมันไม่ชัดมากกว่านี้แล้วแหละ
ฆาตกรเหลือสอง
มันชัดแล้วไอ้แรมมึงอยู่ไหนแรม
เคมึงเป็นกับเคอร์ลอสใช่เปล่า
กูไม่ได้เป็นมึงฆ่าเคอร์ลอสเลยหาเคอร์ลอสเลย
ถ้ามึงไม่ได้เป็นอ่ะคือเหลือแค่เคอร์ลอสแล้ว
ใช่ไปหาเคอร์ลอสที่นี่แรม ไหนวะเหี้ยกูได้ยินเสียงตอนนี้
นี่ไง
ไอ้เหี้ยแรมมึงจริงนี่ เออสวย สุดยอด
เฮียพี่น้ำตาโคโรไอ้เหี้ย
สมแล้วที่เราสองคน
หลบกระสุนปืนแล้วไอ้เหี้ยฮุกเข้าขวาเหี้ยหลับเลย
กูหาช็อตไอ้นี่มากไอ้ไม้กูใส่โล่ให้มึงแล้วมึงจะไม่มีวันตาย ไอ้เหี้ย
แล้วกูตายไอ้เหี้ย
สิ้นเสียงอัจฉริยะไอ้สัส ไม่คือมันหมดเว็บนั้นไปแล้วกูต้องใส่ใหม่ไงแล้วมึง เหี้ยตายก่อน ขอชื่อแดงดิ ชื่อแดง โอ้โห ไม่เคยจะชื่อแดง
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ผมอยากชื่อแดงผมอยากชื่อแดง
เดี๋ยวถ้าเกิดปีศาจจะแง้มออฟเดี๋ยวพี่เอาตัวเข้าไปขวางให้
ถ่ายแล้วตาโบสักที
ไอ้ไม้กูใส่โล่ได้
ถ้าเกิด
ไอ้กูกลัวชื่อมึง
มันมีจริงไม่เชื่อกูหรอกูใส่โล่ได้นะเว้ยเอาโล่กูพอนี่
ว่าลูกแข่งกูป่ะ
มาเลย
ทำไมเจพูดมาอย่างนี้แล้วพี่ไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย จริงปะเนี่ย ว่างจัดไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวกูทำให้มึงบ้างดีกว่าเมื่อกี้มึงทำให้กูละ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยโดนตะกร้อไป ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนตะกร้อติดปาก โดนบอดี้บล็อกได้ไอ้เหี้ยออกไม่ได้ไอ้ใจร้ายอยู่ตรงนี้มันขัดขืนไม่ได้มันโดนตะกร้อติดปาก นี่ ว้าว ไอ้เหี้ย
เกโดนแล้วใจร้าวเป็นเนี่ย
เด็กกี้ไปไหนผมเกือบตาย เด็กกี้ลากผีมาหาผม
ตายคนแรกอีกแล้ว